ทารุณเสือวงตอนที่สอง อีกครู่หนึ่งสมุนของเสือวงนั้นก็เหลืออยู่เพียงแปดคนศพของบริวารเสือวงนอนตายเกลื่อนกลาดบางก็บาดเจ็บสาหัสนอนร้องครวญครางความคับขันเกิดขึ้นแก่เสือวงแล้วเขากับสมุนร่วมใจถูกยิงสกัดกั้นต้องทำการสู้รบสามด้านและถูกต้อนไปจนมุมที่ป่าไผ่อันหนาทึบเสียงเสือดำตะโกนลั่นป่า เสือดำบุกไอ้เสือบุก แล้วเสียงของฝ่ายปฏิวัติก็ร้องชัยโยโห่ร้องวิ่งประดาหน้าเข้าไปพร้อมกันเสือดำวิ่งนำหน้าฝากกระสุนปืนที่เสือวงกับสมุนเขาระดมยิงมาราวกับห่าฝนแล้วพวกโจรฝ่ายปฏิวัติก็หมอบราบกับพื้นยิงโต้ตอบกับพวกเสือวงในระยะใกล้ชิดเสือวงและบริวารเขาอีกหลายคนหมดกระสุนแล้วจอมโจรเพชรบุรีมีอากัปกิริยากระสับกระส่ายเขาดึงปืนพกที่เหน็บเอวมายิงโต้ตอบแล้วสั่งให้สมุนเขาล่าถอยออกทางริมหนองน้ำแต่แล้วฝ่ายปฏิวัติห้าคนก็ยิงสกัดกั้นด้วยปืนกลมือบริวารเสือวงสามคนถูกยิงผงะหงายเสือวงสั่งเปลี่ยนทิศทางล่าถอยออกทางขวาเสือดำแอบอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเมื่อเสือวงนำบริวารวิ่งเข้ามาสเตนในมือขุนโจรก็แผดเสียงขึ้นกระสุนนัดหนึ่งถูกไหล่ขวาเสือวงและสมุนอีกสองคนถูกยิงล้มฟุบอยู่กับพื้นตายคาที่ เสียงชโยโห่ร้องพวกฝ่ายโจรปฏิวัติดังขึ้นอีกฝ่ายปฏิวัติล้อมเสือวงได้แล้วบริวารเสือวงที่เหลืออีกสามคนต่างทิ้งอาวุธยกมือยอมแพ้ส่วนจอมโจรเพชรบุรีวิ่งหนีเข้าไปในกอไผ่ใช้ปืนพกยิงโต้ตอบจนหมดกระสุนเสือดำยิ้มออกมาได้ร้องตะโกนสั่งบริวารเขาให้จับเป็นเขาอ้อมไปทางด้านหลังกอไผ่แอบซุ่มคุมเชิงอยู่โดยเข้าใจว่าอย่างไรเสียเสือวงต้องหนีออกมา แล้วมันก็เป็นความจริงตามที่เสือดำคาดหมาย เสือวงบุกหนามไผ่ออกมาด้วยความลำบากยากเย็นเสื้อกางเกงถูกหนามไผ่ขาดวิ่นเนื้อตัวหน้าตามอมแมมเต็มไปด้วยรอยหนามเสือร้ายติดจันแล้วเสือวงมองดูปืนพกในมือแล้วเหวี่ยงทิ้งวิ่งก้มตัวมาตามสุมทุมพุ่มไม้ขุนโจรค่อยวางสเตนลงพิงกับต้นไม้พอเสือวงวิ่งผ่านมาเสือดำก็กระโดดเข้าตวัดคอสองเสือกอดปล้ำกันอย่างดุเดือดฝ่ายหนึ่งต้องการจับกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งต้องการหลบหนีเสือดำถูกเสือวงเหวี่ยงกระเด็นไปทางหนึ่งแล้วต่างคนต่างรีบลุกขึ้นแต่ก่อนที่เสือวงจะวิ่งหนีเสือดำก็ปราดเข้าประชิดตัวยกเท้าขวาเตะก้านคอเสือวงเต็มรักดาวร้ายแห่งเพชรบุรีเซถลามนกปีกหักขุนโจรไม่ยอมให้คู่ต่อสู้ตั้งตัวได้ปราดเข้าประชิดตัวทันทีแล้วหมัดฮุกขวาของขุนโจรก็กระแทกถูกปากครึ่งจมูกครึ่งของเสือวงดังฉาดจอมโจรใจเหี้ยมกระเด็นไปด้วยแรงน้ำหนักหมัดล้มลงก้นกระแทกพื้นเวลาเดียวกันนั้นเองสมุนโจรฝ่ายปฏิวัติก็ถือปืนวิ่งประดาหน้ากันเข้ามาเพื่อจะช่วยนายเขาแต่เสือดำยกมือขวาชูขึ้นอย่าอย่าอย่าใช้วิธีหมาหมายน้องชายพี่ฟัดกับมันเองให้พวกแกได้ชมชั้นเชิงมวยไทยของกันเป็นขวัญตา ฝ่ายปฏิวัติส่งเสียงอื้ออึงแซดไปหมดเข้ามาห้อมล้อมมองดูการต่อสู้ระหว่างเสือต่อเสือขุนโจรยิ้มให้คู่ต่อสู้เขาพางพยักหน้าลุกขึ้นมาไอ้วงเห็นน้ำใจนักเลงข้าหรือยังที่ข้าให้โอกาสเองต่อสู้กับข้าอย่างลูกผู้ชายแบบนี้ที่เองไม่เคยมี เสือวงเค้นหัวเราะแน่ละเขาก็ชายชาติเสือคนหนึ่งความเจ็บช้ำน้ำใจที่ลูกน้องคิดทรยศประกอบกับเขาต้องสูญเสียบริวารและกำลังเสียเขี้ยวเล็บของตนเองให้แก่เจ้าพ่อสุพรรณบุรีทำให้เสือวงเกิดทิฏฐิมานะอย่างแรงกล้าจอมโจรใจเหี้ยมผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วในตาวาวโรดเหมือนพยัคฆ์ร้ายต้องกระสุนนายพราน ไอ้ดำ <laughs> ถ้ามึงจะรบไล่กูก็หมายความว่าชีวิตกูสิ้นสุดลงกูจะสู้กับมึงให้สมเกียรติชายชาติเสือ พูดจบเสือวงก็ปราดเข้าปะทะขุนโจรทันทีรัวหมัดซ้ายขวาลงใบหน้าและลำตัวเสือดำสมุนปฏิวัติกระโดดโลดเต้นร้องตะโกนหนุนนายใหม่ของตนเองอย่างสนุกสนานมวยนอกเวทีซึ่งเป็นมวยชิงตำแหน่งความเป็นเจ้าเป็นใหญ่เป็นไปอย่างเผ็ดร้อนและดุเดือดนัก ศอกซ้ายอันคมกริบของเสือวงกระแทกถูกแผลที่เกิดจากคีมหัวแรงที่ใบหน้าเสือดำเต็มแรงโลหิตสีแดงสดไหลรินออกมาแต่ขุนโจรไม่ได้สนใจกับเลือดเขาเลยการต่อสู้กันก็คือการสาดน้ำรดกันเป็นธรรมดาที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องได้รับบาดเจ็บ เสือร้ายแห่งเพชรบุรีหมายมั่นปั้นมือจะเผด็จศึกเสือหนุ่มซึ่งบุกเข้ามาถึงถ้ำของตนเขารวบรวมกำลังใช้หมัดและเท้าให้เป็นประโยชน์พวกโจรฝ่ายปฏิวัติเงียบกริบเมื่อเสือดำล่าถอยเพราะทานกำลังบุกเสือวงไม่ได้แต่แล้วขุนโจรก็หยุดยั้งความทรหดของเสือวงด้วยหมัดกระทุ้งสั้นๆกระแทกอักเข้าที่ชายโครงข้างซ้ายดาวร้ายแห่งเพชรบุรีสะดุ้งเฮือกลดมือทั้งสองข้างลงมากุมส่วนล่างทันใดนั้นเองสวิงขวาเสือดำก็ปล่อยออกไปเต็มเหนียวเสียงดังพลักเสือวงถลาออกไปอีกท่ามกลางเสียงโห่ร้องของฝ่ายปฏิวัติที่ดังขึ้นขุนโจรเตะซ้ำด้วยเท้าซ้ายถูกหน้าเสือวงอย่างจังเสือวงเซไปปะทะต้นไม้ต้นหนึ่งขาอ่อนมือตกหมัดเด็ดของเสือดำทำให้เสือวงหมดเรี่ยวแรง พี่ชายขุนโจรพูดพลางหัวเราะ <laughs> ทำใจให้สมเป็นเสือหน่อยสิวะถูกหมัดกันเบาๆเท่านั้นจะจอดแล้วเหรอเสือวงขบกรามแน่นยกมือเสยผมรวบรวมกำลังเข้าปะทะเสือดำอีกบรรดาสมุนโจรฝ่ายปฏิวัติต่างยกย่องชมเชยฝีมือเสือดำไปตามกันเขาต่อสู้กับเสือวงอย่างเยือกเย็นที่สุดหมัดยับเสือวงที่หน้าเขาแทนที่เสือดำจะโกรธกับยิ้มรับการต่อสู้เป็นไปอย่างทรหดยิ่งศอกขวาของเสือดำกระแทกปังลงบนหน้าเสือวงอย่างถนัดถนีโหนกแก้มซ้ายเสือวงบวมปูดแตกเป็นแผลทันทีซ้ำด้วยหมัดอัปคัตที่หน้าท้องเจ้าพ่อเพชรบุรีขมวดคิ้วนิ้วหน้าก้มตัวลงมือซ้ายเสือดำยกขึ้นขวาถอยๆคู่ต่อสู้และด้วยความรวดเร็วก็กระชากเสือวงให้ก้มลงมารับเข่าเข่าเสียงดังฉาดเมื่อเข่ากับหน้ากระทบกันอย่างจังร่างอันสูงใหญ่ของเสือวงก็ลูดลงไปกองกงโขงบิดตัวไปมาอยู่แทบเท้าขุนโจรเสือวงพยายามจะลุกขึ้นอีกแต่แล้วก็ล้มหวบลงสิ้นสติเสียงชัยโยโห่ร้องดังลั่นป่าสมุนโจรฝ่ายปฏิวัติต่างกลูเข้ามาห้อมล้อมเสือดำช่วยกันแบกเขาขึ้นบ่าแสดงความปิติยินดีในชัยชนะอย่างงดงามที่เสือดำโค่นจอมโจรแห่งเพชรบุรีอย่างง่ายดาย ขอให้พี่ดำนายเราจงเจริญชัยโยชัยโย ชัยโย ชัยโยชัยโย ต่างส่งเสียงเป่งร้องชัยโยลั่นไม่มีใครสนใจเสือวงเลยจอมโจรเพชรบุรีนอนตะแคงสิ้นสติหมดความรู้สึกแล้ว สิบนาทีต่อมาเสือดำกับบริวารเขาได้ช่วยกันแก้ไขเสือวงจนฟื้นคืนสติจอมโจรแห่งเพชรบุรียังอ่อนเพลียอยู่ใบหน้าเขาฟกช้ำขอบตาเขียวริมฝีปากแตกมีบาดแผลสองสามแห่งเขานั่งพิงต้นไม้ในลักษณะเคร่งขรึมอยู่ในความควบคุมของสมุนโจรฝ่ายปฏิวัติสองคน ขณะนี้เสือดำกับบริวารกำลังทำการยึดทรัพย์สินเงินทองอันมีค่าของเสือวงในกระท่อม ไอเอ็มเสือวงพูดเสียงกล้าวจ้องมองดูลูกน้องที่ทรยศต่อเขา บอกเหตุผลหน่อยเถอะว่าทำไมมึงทรยศกู เจ้าของร่างสูงโปร่งถือสเตนกระชับมั่นไว้ในมือยิ้มให้จอมโจรด้วยท่าทางซึ่งปราศจากความเคารพยำเกรง เหตุผลเหรอพี่วงเหตุผลคือพี่วงปกครองพวกเราโดยขาดความเป็นธรรมพี่วงโหดร้ายเกินไปเห็นชีวิตพวกเราเหมือนหมากลางถนนไม่พอใจใครก็เตะถีบตามความพอใจหรือยิงทิ้งพวกเราอดทนไปเวลานานแล้วเมื่อมันทนไม่ได้เราก็ต้องคิดทรยศต่อพี่วง จอมโจรพยักหน้าช้าๆหมายความว่าเอ็งเห็นเสือดำดีกว่าข้าเจ้าเอี่ยมรับคำทันทีถูกแล้วพี่ดำมีคุณลักษณะเหมาะสมจะเป็นนายพวกเรามากกว่าถึงแม้เราเพิ่งรู้จักเขาแต่ทุกคนก็ยกย่องเคารพนับถือเขายิ่งได้เห็นฝีไม้ลายมือเขาด้วยแล้วเราก็เชื่อว่านายใหม่เราคงปกครองพวกเราด้วยความเป็นธรรมสามารถคุ้มครองให้ความร่มเย็นเป็นสุขกับพวกเราได้ เสือวงถอนหายใจหนักมองไปทางหมู่กระท่อมขวามือเขาแลเห็นเสือดำนำหน้าบริวารร่วมยี่สิบคนตรงเข้ามาทุกคนมีห่อเสื้อและสัมภาระเตรียมพร้อมจะออกเดินทางไปจากค่ายนี้แล้วบอกกูอีกหน่อยเถอะว่าเอี่ยมไอ้ดำมันจะจัดการกับกูอย่างไรต่อไป <laughs> เอี่ยมหัวเราะในลำคอได้ยินพี่ดำบอกจะเผาค่ายแล้วฆ่าพี่วงจากนั้นจะพาพวกเราเดินทางมุ่งตรงไปราชบุรีกาญจนบุรีอันเป็นถิ่นทำมาหากินของพี่ดำเขา ใบหน้าเสือวงซีดเผือดผิดปกติเขาไม่ได้ซักถามอะไรอีกนิ่งเฉยกระทั่งเสือดำพาบริวารชุดใหม่ของเขาเข้ามาในมือขวาเสือดำมีคีมหัวแร้งเผาไฟจนแดงซึ่งเป็นคีมอันเดียวกับที่เสือวงใช้นาบหน้าเขาท่าทางขุนโจรอาจหาญบริวารที่ห้อมล้อมอยู่ต่างพากันแสดงความเคารพรักจนออกนอกหน้า ขุนโจรยกมือที่ถือคีมหัวแร้งเหล็กขึ้นชี้หน้าเสือวงแล้วพูดด้วยเสียงแข็งกร้าวไอ้วงถึงที่ข้าบ้างแล้วเอ็งทำกับข้าอย่างไรผลกรรมนั้นต้องตอบสนองเอ็งเช่นเดียวกัน พูดจบเขาก็หันมาทางหัวหน้าปฏิวัติทั้งสี่ซึ่งยืนกระนาบข้างเขาไอ้น้องชายจับไอ้วงนายเก่าเอ็งไปมัดกับต้นไม้ต้นนั้นข้าจะนาบหน้ามันด้วยเหล็กเผาไฟนี้นาบในตามันทีละข้างให้มันตาบอดแล้วทิ้งมันที่นี่ให้เป็นเหยื่อเสือต่อไป แสวงเผื่อนเลิศและฝูงปฏิบัติตามคำสั่งเสือดำทันทีสี่สหายปราดเข้ามาฉุดกระชากลากตัวเสือวงลุกขึ้นพาไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งจัดแจงผูกมัดมือและเท้าไว้แล้วผูกตัวติดกับต้นไม้หนาแน่นความเงียบสงัดเกิดขึ้นชั่วขณะขุนโจรเดินเข้าหาคู่ต่อสู้เขาเสือวงเริ่มรู้สึกตัวเสือดำเข้ามาหยุดยืนเผชิญหน้าเสือร้ายแห่งเพชรบุรียกมือซ้ายรวบผมเสือวงไว้แล้วกระชากจนหน้าหงาย ไอ้วงข้าจะเอาเหล็กเผาไฟนี่นาบหน้าเองทีละน้อยจนกว่าเองจะร้องขอความกรุณาจากข้าดังที่เองได้ทำกับข้ามาแล้ว เสือวงพยายามดิ้นรนเต็มแรงแต่เชือกที่มัดตัวอยู่ไม่ขยับเขยื้อนเลยขุนโจรค่อยๆยกเหล็กหัวแรงขึ้นแต่ก่อนที่คีมเผาไฟจะสัมผัสใบหน้าเสือวงดาวร้ายแห่งเพชรบุรีก็สิ้นทิฐิมานะร้องวิงวอนต่อศัตรูเขาอย่างน่าสงสาร เสือดำโปรดสงสารกันเถอะกันคงได้รับความทารุณด้วยวิธีนี้ไม่ได้แน่กันยอมแพ้กันแล้วเสือดำถ้าแกจะฆ่ากันแกยิงทิ้งเลยดีกว่ากันจะได้ตายตายไปโดยไม่ต้องได้รับความทุกข์ทรมานแกไม่เห็นแก่กันขอเห็นแก่พระเถอะ <laughs> คุณโจรหัวเราะกากหัวเราะในชัยชนะเด็ดขาดของเขาเสือดำมองดูหน้าเสือวงยังขบขันพูดพลางหัวเราะพลาง <laughs> ไอ้วงข้านึกว่าจิตใจเองจะเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหมือนอย่างข้าแต่แล้วเองก็แสดงความอ่อนแอให้ข้าเห็น <laughs> ที่เองทำกับข้าข้ากัดฟันสู้ความเจ็บปวดข้าได้ตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่ว่าข้าจะไม่ร้องขอความกรุณาจากเองเลยข้าทนให้เองเอาเหล็กเผาไฟนาบหน้าข้าอย่างทารุณมันปวดแสบปวดร้อนยังบอกไม่ถูกในชีวิตข้าไม่เคยได้รับความทุกข์ทรมานอย่างที่เองทำกับข้าแต่ครั้นข้าจะทำเองบ้างยังไม่ทันที่คีมเหล็กจะลงหน้าเองเองร้องขอความกรุณาจากข้าซะแล้ว <laughs> เม็ดเหงื่อปรากฏขึ้นทั่วใบหน้าเสือวงแววตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น กันตกอยู่ในอำนาจแกแล้วเสือดำโปรดอย่าฆ่ากันด้วยวิธีนี้เลยเสือวงพูดเสียงเครือเสือดำปล่อยมือที่รวบผมคู่อริออกแล้วเหวี่ยงคีมเหล็กหัวแรงไปทางหนึ่งคุณโจรยกมือเท้าสะเอวมองดูเสือวงอย่างชอบใจ ไอ้พี่ชายเสือยังกันไม่เคยทารุณโหดร้ายกับใครมนุษยธรรมและศีลธรรมยังมีอยู่ในจิตใจกันเสมอกันขู่แกเล่นเสือวงกันอยากทดลองจิตใจแกอยากรู้ว่านายโจรในโลกนี้มีใครอีกไหมที่มีจิตใจแข็งแกร่งเหมือนกับกันเดี๋ยวนี้กันรู้แล้วแกคงมีความรู้สึกเหมือนปุถุชนทั้งหลายกลัวตายกลัวเจ็บกลัวความทุกข์ทรมานกันไม่ทำกับแกดังที่แกทำกับกันหรอกเพราะมันทารุณผิดมนุษย์มันเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนแต่ว่าอย่างไรก็ตามการสังหารแกแน่ศพน้องชายกันและบริวารกันยังนอนกลิ้งอยู่กลางดินอย่างอนาถกันได้ปฏิญาณไว้แล้วกันต้องฆ่าแก เสือวงยิ้มเศร้าๆขอสิ้นฤทธิ์แล้ว ยุติธรรมแล้วเสือดำฆ่ากันเถอะเพื่อนกันจะไม่อาฆาตพยาบาทแกเลยกันเป็นเสือเช่นเดียวกับแก พูดจบเสือวงก็ถอนหายใจยาวเสือดำหันมาทางบริวารเขาคนหนึ่งไอ้น้องชายเอาผ้าเช็ดหน้าปิดตานายเก่าแกหน่อยการยิงระยะเผาขนเช่นนี้มันหวาดเสียวนัก เสือร้ายแห่งเพชรบุรีพูดเสริมขึ้นไม่ต้องหรอกเสือดำกันอยากเห็นโลกจนวินาทีสุดท้ายยิงกันเถอะเพื่อนประหารกันด้วยวิธีนี้กันไม่หวาดหวั่นเลย คุณโจรยิ้มให้คู่อริเขานึกถึงคุณพระคุณเจ้าไว้เสือวงเอาเถอะหากว่ากันมีโอกาสกันจะทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้แก พูดพลางเสือดำก็เดินถอยหลังออกไปยืนห่างเสือวงราวสิบเก้าแล้วยกสเตนขึ้นประทับบ่า เงียบกริบได้ยินแต่เสียงนกเสียงลมพัดสายตาสมุนโจรทุกคนมองมายังร่างเสือดำเป็นตาเดียวต่างยืนนิ่งเฉยแทบไม่หายใจศูนย์ปืนจ้องหมายระดับหน้าอกซีกซ้ายของเสือวง ในเวลาเดียวกันนั้นเองจอมโจรแห่งเพชรบุรีมีทีท่าเหมือนจะเป็นลมเสือดำปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องทันทีเสียงสเตนดังกังวานก้องป่ากระสุนชุดหนึ่งถูกหน้าอกเสือวงทะลุปลุกพุนออกเบื้องหลังดาวร้ายแห่งเพชรบุรีปิดฉากชีวิตเขาคอพับอยู่กับต้นไม้แล้ว บริวารเสือดำถอนหายใจเฮือกเขาพยักหน้ากับลูกน้องแล้วพาทุกคนตรงไปยังศพเสือขาวจอมโจรกะเหรี่ยงที่ต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือเสือวงเขาได้เห็นศพน้องชายนอนตายอยู่บนแผ่นดินความเศร้าโศกเสียใจประดังขึ้นและรอบบริเวณนั้นศพสมุนเขาเกลื่อนตาเสือดำหยุดยืนข้างศพน้องชายเขาแล้วพูดขึ้นแผ่วเบา พงเอ้ยแกเป็นเสือสมชื่อแกตายอย่างชายชาติเสือแกสู้กระทั่งถูกยิงตายน้องรักของพี่พี่ได้แก้แค้นให้แกแล้วขอให้วิญญาณแกไปสู่สุคติเถอะ พูดจบเสือดำก็หันมาทางหัวหน้าปฏิวัติทั้งสี่ เลิศไอ้น้องชายแกสามคนช่วยกันขอแรงพวกเราขุดหลุมฝังศพฝังรวมกันให้หมดก็แล้วกันข้าอนาถนักถ้าข้าจะทิ้งศพเสือขาวและบริวารค่ายเป็นเหยื่อแร้งกาทำพิธีศพให้เรียบร้อยเราจะได้ออกเดินทางกันต่อไป อีกสองชั่วโมงต่อมาพิธีฝังศพได้จัดขึ้นอย่างเงียบๆศพของเสือขาวเป็นศพแรกที่หย่อนลงไปในหลุมมันกว้างใหญ่ซึ่งบริวารเสือดำช่วยกันขุดอย่างเหน็ดเหนื่อยแต่กระทำด้วยความเต็มใจต่อจากนั้นก็ศพลุงแฉ่งเจ้าผ่อนเจ้าเฉยเจ้าหวดถูกนำมาวางกันในหลุมน้ำตาเสือดำคลอหน่วยบริวารเขาทั้งสามล้วนแต่จงรักภักดีต่อเขาร่วมเป็นร่วมตายกับเขามาเป็นเวลานานเคยช่วยเขาให้หนีการควบคุมเจ้าพนักงานจากศาลสุพรรณบุรีอย่างอุกอาจ หลุมศพถูกกลบดินเรียบร้อยมีดอกไม้สดมากมายอยู่บนหลุมและมีไม้ปักอยู่แผ่นหนึ่งบริวารรุ่นใหม่ของเสือดำรวมยี่สิบสี่คนต่างยืนห้อมล้อมหลุมฝังศพนี้ คุณโจรมีใบหน้าหม่นหมองเขาถือสเตนอยู่ในมือข้างขวาสายตามองดูหลุมฝังศพอย่างเศร้าสลดใจสักครู่หนึ่งเสือดำก็มองดูบริวารใหม่ของเขา เพื่อเป็นเกียรติยศแก่น้องชายและบริวารข้าที่ล่วงลับไปแล้วขอให้พวกเราทุกคนยิงปืนคนละชุดเป็นการไว้อาลัยและให้ความเคารพเขา ปืนกลมือที่สะพายแนบอยู่กับบ่าพวกโจรถูกปลดออกบรรจุกระสุนและยกปากกระบอกขึ้นสู่อากาศครั้นแล้วเสียงปืนก็คำรามขึ้นพร้อมกันตามคำสั่งขุนโจรเสือดำรู้สึกเยือกเย็นวังเวงใจอย่างไรชอบกล พวกเราทุกคนฟังข้าเสือดำกล่าวกับบริวารรุ่นใหม่ของเขา ข้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาเป็นทิพยานแก่ข้าก่อนที่เราจะร่วมเป็นร่วมตายกันต่อไปข้าจะให้สัตย์ปฏิญาณไว้ข้าจะรักใคร่พวกเจ้าทุกคนให้เหมือนน้องร่วมสายโลหิตของข้าข้าจะปกครองพวกเจ้าโดยความเป็นธรรมจะไม่ทำการใดๆอันก่อให้พวกเจ้าได้รับความอยุติธรรมหรือน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอันขาดถ้าหากข้าไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญานี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงลงโทษข้าทันทีในที่สุดนี้ข้าขอบใจพวกเจ้าอย่างยิ่งที่จงรักภักดีต่อข้าขอให้ทุกคนร่วมเป็นร่วมตายกับข้าตลอดไป แสวงสมุนโจรหัวหน้าปฏิวัติก็พูดขึ้นดังๆพวกเราทุกคนจะเคารพรักพี่ดำเสมอไปขอให้พี่ดำจงเจริญชัยโย แล้วเสียงชัยโยโห่ร้องก็ดังขึ้นอีกขุนโจรยิ้มให้บริวารเขาเอื้อมมือขวาตบบ่าเจ้าเผื่อนผู้ก่อการปฏิวัติอีกคนน้องชายเราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้จัดการเผาค่ายไอ้วงซะข้าจะได้พาพวกเจ้าเดินทางไปราชบุรี เพื่อรับคำสั่งเขาเดินตรงไปที่หมู่กระท่อมที่พักพวกโจรอีกสักครู่หนึ่งกระท่อมที่พักเสือวงก็ตกเป็นเหยื่อพระเพลิงแล้วมันก็ลุกลามติดต่อไปยังกระท่อมใกล้เคียงอย่างรวดเร็วคุณโจรได้ล้างแค้นแล้วเขาพาบริวารรุ่นใหม่ของเขาออกเดินทางโดยไม่รีบร้อนบ่ายโฉมหน้าตรงไปยังราชบุรี